สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูแดงในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เราก็ยังอยู่หน่วยที่ 6 อยู่นะคะ เรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันนี้เราจะเรียนเรื่องวันวิสาขบูชาค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องวันวิสาขบูชา เดี๋ยวเรามาทบทวนวันเข้าพรรษากันก่อนนะคะเด็กๆ วันเข้าพรรษาตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน 8 เป็นวันสำคัญในพระพุทธศาสนาวันหนึ่งที่ต่อเนื่องมาจากวันอาสาฬหบูชา พระสงฆ์อธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่งตลอดระยะเวลาฤดูฝนที่มีกำหนดเป็นระยะเวลา3เดือนตามที่พระธรรมวินัยบัญญัติไว้ โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่น หรือที่เรียกติดปากกันโดยทั่วไปว่าจำพรรษา จำพรรษาคือตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน 8 จนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน 11วิสาขบูชาหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน 6 วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า3ประการคือ 1. เป็นวันประสูติ 2. เป็นวันตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า 3. เป็นวันปรินิพพาน ประวัติความเป็นมาของวันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญยิ่งทางพระพุทธศาสนา เพราะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติคือเกิด ตรัสรู้คือสำเร็จ ปรินิพพานคือดับ เกิดขึ้นตรงกันทั้ง3คราวคือ 1. เจ้าชายสิทธัตถะประสูติที่ลุมพินีวัน อยู่ระหว่างกรุงกบิลพัสดุ์กับกรุงเทวทหะ เมื่อวันขึ้น15ค่ำเดือน 6 2. เจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เมื่อพระชนมายุ 35 พรรษา ณ ใต้ร่มไม้ศรีมหาโพธิ์ ฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ในตอนเช้ามืดของวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ก่อนพุทธศักราช 45 ปี หลังจากออกผนวดได้ 6 ปี ปัจจุบันสถานที่ตรัสรู้แห่งนี้เรียกว่าพุทธคยา เป็นตำบลหนึ่งของเมืองคยา รัฐพิหารของประเทศอินเดีย 3. หลังจากตรัสรู้แล้วได้ประกาศพระศาสนาและโปรดเวไนยสัตว์เป็นเวลา 45 ปี พระชนมายุได้ 80 พรรษาก็เสด็จดับขันธปรินิพพาน เมื่อวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ณ สาลวโนทยาน เมืองกุสินารา รัฐอุตตรประเทศอยู่ในประเทศอินเดีย สรุปวันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้และเสด็จดับขันธปรินิพพาน เวียนมาบรรจบในวันและเดือนเดียวกัน คือวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 จึงถือว่าเป็นวัน ที่สำคัญของพระพุทธเจ้า เมื่อนักเรียนดูวิดีทัศน์จบแล้ว ให้นักเรียนนำความรู้มาออกแบบใบงานวันวิสาขบูชา ให้นักเรียนทำในกระดาษ A4 นะคะ ทำเสร็จแล้วเขียนชื่อสกุล ชั้น เลขที่ ถ่ายภาพให้ชัดเจน ส่งในอัลบั้มสังคมศึกษานะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เด็กๆนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ